เมื่อความเชื่อของเราหมดไปเราทำยังไงดีครับ
CGN Thai.
สวัสดีครับ พบกับรายการ Living Life และผมมหาพร ชูเกียรติวงศ์กุล วันนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวจากพระธรรม สอง พงศ์กษัตริย์บทที่ สิบแปด ข้อ สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า
สอง พงศ์กษัตริย์ บทที่สิบแปด ข้อสิบสามถึงยี่สิบห้า
ในปีที่สิบสี่แห่งราชการกษัตริย์เฮเซคียา เซนนาเคริบพระราชาแห่งอัสซีเรียได้ทรงยกขึ้นมาต่อสู้บรรดาเมืองที่มีป้อมของยูดาห์และยึดได้ และเฮเซคียาพระราชาแห่งยูดาห์ทรงใช้คนไปทูลพระราชาแห่งอัสซีเรียที่เมืองลาคิชว่า ข้าพเจ้าได้ทำผิด ขอท่านถอนทัพไปจากข้าพเจ้าท่านจะปรับเท่าไร ข้าพเจ้าจะยอมทั้งสิ้น และพระราชาแห่งอัสซีเรียได้เรียกร้องเอาจากเฮเซคียาเป็นเงินสามร้อยตะลัน และทองคำสามสิบตะลัน และเฮเซคียาได้มอบเงินทั้งหมด ซึ่งมีอยู่ในพระนิเวศของพระยาเวห์และในคลังของพระราชวัง ในครั้งนั้น เฮเซคียาทรงลอกทองคำจากประตูทั้งหลายของพระนิเวศของพระยาเวห์และจากเสาประตูซึ่งเฮเซคียา พระราชาแห่งยูดาห์ทรงบุไว้ และทรงมอบแก่พระราชาแห่งอัสซีเรีย และพระราชาแห่งอัสซีเรียมีรับสั่งให้ผู้มีตำแหน่งทารทาน รับสารีส และรับชาเค กับกองทัพใหญ่ออกจากเมืองลาคิส ไปเข้าเฝ้ากษัตริย์เฮเซคียาที่กรุงเยรูซาเล็ม พวกเขาก็ขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็ม เมื่อขึ้นมาก็ตั้งทัพอยู่ที่ทางรางระบายน้ำสระบน ซึ่งอยู่ที่ถนนลานซักฟอก และเมื่อพวกเขาเรียกหาพระราชา เอลียาคิมบุตรฮิลคียาเจ้ากรมวัง เชฟนาราชเลขาและโยอาบุตรของอาสาบ เจ้ากรมสารบาลได้ออกมาพบพวกเขา และรับชาเคพูดกับพวกเขาว่า จงบอกเฮเซคียาว่า พระมหาราชาคือพระราชาแห่งอัสซีเรียตรัสดังนี้ว่า เจ้าวางใจในอะไร เจ้าคิดว่าเพียงแต่ถ้อยคำก็เป็นยุทธศาสตร์และแสนยานุภาพหรือ เดี๋ยวนี้เจ้าพึ่งใคร เจ้าจึงได้กบฏต่อเรา นี่แน่ เดี๋ยวนี้เจ้าพึ่งไม้เท้าอ้อที่เดาะ คืออียิปต์ ซึ่งจะตามมือคนที่ใช้ไม้เท้านั้นค้ำยัน ฟาโรห์พระราชาแห่งอียิปต์เป็นเช่นนี้ต่อทุกคนที่พึ่งเขา แต่ถ้าเจ้าทั้งหลายจะบอกข้าว่า เราพึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของเรา ก็ปูชนียสถานสูง และแท่นบูชาของพระเจ้านั้นไม่ใช่หรือ ที่เฮเซคียารื้อทิ้งเสียและกล่าวกับยูดาห์และเยรูซาเล็มว่า ท่านทั้งหลายจงนมัสการที่หน้าแท่นบูชานี้ในกรุงเยรูซาเล็มเถิด มาเถิดมาพนันกับพระราชาแห่งอัสซีเรียนายของข้า แล้วข้าจะให้ม้าสองพันตัวแก่เจ้า ถ้าเจ้าหาคนขี่ม้าเหล่านั้นได้ เจ้าจะขับไล่นายกองแต่เพียงคนเดียว ในหมู่ข้าราชการผู้น้อยที่สุดของนายข้าได้อย่างไร แต่เจ้ายังพึ่งอียิปต์เรื่องรถรบและทหารม้า ยิ่งกว่านั้นอีก ข้ามาต่อสู้สถานที่นี้เพื่อทำลายเสียโดยปราศจากพระยาเวห์หรือ พระยาเวห์ตรัสกับข้าว่า จงขึ้นไปต่อสู้กับแผ่นดินนี้และทำลายเสีย
กษัตริย์เฮเสคียาที่ดูเหมือนจะมั่นคงในความเชื่อนะครับพี่น้องสุดท้ายก็ไปไม่รอดเหมือนกันเมื่อในที่สุดเมื่ออัสซีเรียยกทัพมากษัตริย์เฮเสคียาก็กลัวนะครับกลัวมากถึงกับพร้อมที่จะแลกทองและเงินทั้งหมดในท้องพระคลังของพระองค์กับอิสรภาพสิ่งนี้ทำให้อัสซีเรียเย้ยหยันกษัตริย์เฮเสคียาเป็นอย่างมากว่าไม่ว่าจะเขาจะทำยังไงไม่เขาจะหวังพึ่งอียิปต์ก็ไม่ช่วยอะไรเขาไม่ได้หรอกพี่น้องครับนี่เป็นสิ่งที่น่าตกใจเพราะต่างชาติยังรู้เลยว่าการพึ่งพาอียิปต์ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ช่วยเขาได้แต่ทำไมคนของพระเจ้าถึงหันไปพึ่งพาอียิปต์กษัตริย์เฮเสคียาเนี่ยขาดความเชื่อขึ้นมาแม้ดูเหมือนว่าช่วงแรกเนี่ยเขาทำได้ดีอิสราเอลไม่มีแม้แต่คนที่จะมาขี่ม้าโดยคำท้าของอัสซีเรียที่บอกว่าฉันจะให้ม้า สองพัน ตัวเลยแต่ก็ไม่รู้นะว่าเจ้าจะมีคน สองพัน คนพร้อมจะขี่ม้ามาสู้รบกับเราหรือเปล่าพี่น้องครับนี่คือคำเย้ยหยันและคำดูถูกเขาไม่ได้เพียงแต่ดูถูกอิสราเอลคนของพระเจ้าเขาดูถูกพระเจ้าเช่นเดียวกันแต่เมื่อเราสำแดงความเชื่อที่น้อยนิดพี่น้องครับคนอื่นเมื่อเขามองเข้ามาเขาก็ไม่ถือว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่น่าเกรงกลัวเพราะเราเองเรายังไม่เชื่อเลยเพราะเราเองเรายังกลัวเลยฉันแน่นอนครับมุมมองของคนที่เขามองเข้ามาในแผ่นดินของคนของพระเจ้าเนี่ยเขาไม่ได้มีความยำเกรงเขาไม่จำเป็นต้องเกรงกลัวพระเจ้าของพวกเขาเพราะคนที่ควรที่จะเชื่อในพระยาเวห์ยังไม่เชื่อมั่นในพระยาเวห์เลยพี่น้องครับเมื่อใจของเรากลัวและพร้อมที่จะสละเรือพร้อมจะออกห่างจากความสัมพันธ์ของพระเจ้าไปพึ่งพาสิ่งอื่นเนี่ยเราทำยังไงปัญหาของกษัตริย์เฮเสคียาเนี่ยก็เหมือนปัญหาของเรานะครับในชีวิตของเราเราต้องการความปลอดภัยนะบางครั้งเนี่ยการรอคอยความช่วยเหลือจากพระเจ้าเรารู้สึกว่ามันไม่ทันการและความน่ากลัวที่จะทำให้เราเห็นในเหตุการณ์นี้ก็คือความไม่เชื่อที่อยู่ข้างในภายในจิตใจไม่ใช่เพียงแต่กษัตริย์เฮเสคียาแต่ประชากรของท่านเมื่อความไม่เชื่อเกิดขึ้นเราไม่วางใจพระเจ้านี่คือสิ่งที่ผมเชื่อว่าคริสเตียนหลายๆคนก็ต้องเผชิญกับสิ่งนี้เช่นเดียวกันความปลอดภัยที่แม้แต่ความตายก็ไม่สามารถพรากเราจากพระเจ้าได้พระธรรมโรมพูดถึงความรักแบบนี้ที่พระเจ้ามีให้กับเราพี่น้องครับทำอย่างไรที่เราจะรู้สึกมั่นคงและสามารถมั่นใจในความสัมพันธ์หรือว่าการดูแลของพระเจ้าได้ในสถานการณ์แบบนี้คนหนึ่งที่เป็นตัวอย่างที่ดีมากนั่นก็คืออาจารย์เปาโลพี่น้องครับอาจารย์เปาโลเราก็รู้ดีว่าท่านเป็นใครนะครับท่านคือผู้ที่ข่มเหงคริสตจักรของพระเจ้าท่านคือคนที่พบกับพระเยซูคริสต์และกลับใจได้รับชีวิตใหม่ในองค์พระเยซูคริสต์แล้วก็เริ่มประกาศข่าวประเสริฐพระเจ้าส่งอาจารย์เปาโลไปเพื่อชาวต่างชาติโดยเฉพาะและสิ่งนี้เราก็เห็นว่าอาจารย์เปาโลเนี่ยเมื่อเขาประกาศข่าวประเสริฐสิ่งที่เขาเจอพี่น้องครับคืออะไรการข่มเหงเขาถูกไล่ล่าไล่ฆ่านะเขาถูกจับขังคุกหลายครั้งมากและสุดท้ายก็ถูกประหารชีวิตแต่จากที่พระธรรมที่ทุกคนน่าจะรู้จักสำหรับอาจารย์เปาโลเนี่ยเขาเคยพูดไว้ในขณะที่เขาติดคุกนะว่าเขาเนี่ยพร้อมตายนะยังไงก็ได้เพราะถ้าอยู่ไปเขาก็ได้รับใช้ เป็นประโยชน์ต่อคริสตจักรมากมายแต่ถ้าเขาตายไปเขาก็เหมือนกำไรเพราะเขาจะได้เจอกับพระเจ้าที่เขารักอะไรทำให้อาจารย์เปาโลรู้สึกมั่นคงขนาดนี้พี่น้องครับเพราะอาจารย์เปาโลได้พบกับตัวตนของท่านในองค์พระเยซูคริสต์ทำให้เขารู้สึกว่าชีวิตนี้เขาไม่ต้องสนใจอะไรอีกแล้วนะขอได้รู้จักพระเยซูผลงานทั้งหมดชื่อเสียงทั้งหมดความสามารถทั้งหมดที่เขามีเขาถือว่ามันเป็นขยะนี่คือคำพูดของอาจารย์เปาโลพี่น้องครับที่เรากลัวและเราหวงแหนบางสิ่งบางอย่างอยู่เนี่ยเรารักบางอย่างอยู่เพราะว่ามันเรารู้ว่ามันพร้อมจะจากเราไปได้ทุกเมื่อแต่พระเยซูมาเพื่อจะมอบชีวิตที่ครบบริบูรณ์ให้กับเราเนี่ยทุกอย่างที่เราอยากได้ทุกอย่างที่มันเติมเต็มจิตวิญญาณของเราพระเจ้าได้จัดเตรียมไว้แล้วในองค์พระเยซูคริสต์เราจะพบสิ่งนี้ได้ในพระองค์เราอาจจะต้องใช้เวลาทั้งชีวิตพี่น้องครับทำความเข้าใจสิ่งที่เราเชื่อว่าพระเจ้าเนี่ยสามารถเติมเต็มชีวิตของเราได้อย่างไรแต่เราสามารถที่จะแม้ยังไม่เข้าใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เส้นทางในชีวิตของเรานะสามารถยืนยันกับเราว่าถ้าพระเจ้าเลือกที่จะรักเราก่อนถ้าพระเยซูคริสต์เลือกที่จะสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อเราในวันที่เรายังขาดความเชื่อพี่น้องครับเพื่อเราจะได้มาเป็นของพระองค์ทำให้เราหวังใจได้เลยว่าวันนั้นมีอยู่จริงวันที่เราเชื่อและเข้าใจทั้งหมดที่พระเจ้าปรารถนาให้เราจะเข้าใจและคำถามต่างๆความสงสัยต่างๆที่เรามีอยู่ในใจของเรานั้นวันหนึ่งจะได้พบคำตอบวันหนึ่งเราจะหมดทุกข์และหมดบาปอย่างแท้จริงนี่คือพระสัญญาของพระเจ้าสำหรับประชากรของพระองค์อาจารย์เปาโลเข้าใจสิ่งนี้ว่าพระเยซูคริสต์สามารถเป็นอะไรให้กับเขาได้ฉะนั้นเขายอมแลกทุกอย่างในชีวิตของเขาเพื่อจะได้รู้จักและเข้าใจสิ่งที่พระเยซูคริสต์เป็นความรักของพระองค์และพระคุณของพระองค์ในชีวิตของท่านฉันท่านพร้อมจะทิ้งทุกอย่างเพื่อจะได้ความเข้าใจนี้และสำหรับเราล่ะครับพี่น้องที่เรายังทุกข์อยู่ที่เรายังกลัวอยู่พี่น้องครับเพราะเรารู้ว่าสิ่งที่เรามีสิ่งที่เรารักนั้นมันพร้อมจะจากเราไปได้ทุกเมื่อแต่พระเจ้าไม่ได้ปรารถนาให้เราดำเนินชีวิตอยู่ในความกลัวพระองค์รู้ครับความกลัวเหล่านี้พระองค์ปรารถนาที่จะเข้ามาแทนที่สิ่งที่ใจเรารักทุกอย่างให้พระองค์เข้ามาเป็นที่หนึ่งพระองค์ปรารถนาจะเป็นผู้นั้นในชีวิตของเราเพื่อเราจะไม่ต้องกลัวเพราะเราไม่มีเราไม่สามารถที่จะถูกพรากไปจากความรักของพระองค์ได้ไม่มีอะไรที่เราที่จะพรากเราไปจากความรักของพระองค์ได้และนี่นำมาซึ่งความมั่นคงในชีวิตของเราพี่น้องครับเราจะต้องไม่กลัวในแบบที่กษัตริย์เฮเสคียากลัวในแบบที่เราเคยกลัวในอดีตเพราะเรารู้ว่าพระเยซูคริสต์นั้นทรงพระชนอยู่กับเราพระองค์ตายเพื่อเราในอดีตพระองค์ยังเป็นพระเจ้าของเราอยู่วันนี้และพระองค์จะเป็นสิ่งนี้ตลอดไปเป็นนิจนี่คือสิ่งที่เรามั่นใจได้ผ่านข่าวประเสริฐของพระองค์นั้นยืนยันครับในการดำเนินชีวิตคริสเตียนของเราตราบใดที่เรายังมีสิ่งที่เรารักมากกว่าพระเจ้าพี่น้องครับเราจะมีสิ่งที่เรากลัวจนกว่าพระเยซูจะเป็นที่หนึ่งในใจแล้วเราเชื่อว่าวันนั้นจะมาถึงในวันที่เราปราศจากความกลัวและไม่มีความเสียใจอีกต่อไปเราขอบคุณพระเจ้าด้วยกันครับข้าแต่พระเจ้าเราสรรเสริญและขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ได้เปิดเผยในใจของเราทุกคนในเช้าวันนี้ว่าอาจจะมีบางอย่างข้าแต่พระเจ้าที่ใจของเรานั้นยังปรารถนามากกว่าพระองค์อย่ามีสักสิ่งใดสิ่งหนึ่งข้าแต่พระเจ้าเข้าเป็นอุปสรรคขอพระองค์ทรงจัดการแล้วก็ สอนใจของเราข้าแต่พระเจ้าที่จะรักพระองค์มากยิ่งขึ้นเรามีความตั้งใจข้าแต่พระเจ้าแต่เราไม่มีกำลังในวันในวันนี้เราอาจจะตั้งใจแล้วก็ไม่แน่อีกว่าพรุ่งนี้เราจะตั้งใจเหมือนเดิมหรือเปล่าฉะนั้นในทุกๆขั้นตอนข้าแต่พระเจ้าเราต้องการความช่วยเหลือที่มาจากพระองค์ทั้งสิ้นตั้งแต่การเริ่มรักพระองค์การที่เราจะนมัสการพระองค์เสมอต้นเสมอปลายสัตย์ซื่อต่อพระองค์สิ่งเหล่านี้เราต้องการความช่วยเหลือด้วยกันทั้งสิ้นข้าแต่พระเจ้านั้นอย่าให้สักวันหนึ่งเลยที่เราจะห่างไกลความช่วยเหลือที่มาจากพระองค์ขอให้เราเรียกร้องจากพระองค์ข้าแต่พระเจ้าถึงความสัตย์ซื่อและความรักและพระคุณของพระองค์ที่เราจะไม่เรียกร้องสิ่งเหล่านี้จากที่อื่นเราจะพบกับการเติมเต็มแห่งจิตวิญญาณของเราในพระองค์ผู้เดียวขอให้เรามีประสบการณ์ในเรื่องนี้ทุกวันให้เรามั่นใจว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ที่อยู่ในเรานั้นพร้อมที่จะอบอุ้มชีวิตของเราเราฝากซึ่งกันและกันในพระหัตถ์ของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน อยากเชิญชวนพี่น้องนะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์เพจ Facebook และ YouTube ของ CGN THAI และสามารถแสดงความคิดเห็นได้นะครับในช่วงคอมเมนต์ด้านล่างนะครับแล้วก็ถ้าท่านเห็นว่าคลิปเหล่านี้เป็นพระพรขอให้ท่านแชร์มีส่วนในการอธิษฐานและการถวายเข้าสู่พันธกิจ CGN THAI ด้วยนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการเพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไปด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเราอาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN THAI ขอบคุณครับ